ปริศนาบ้านร้างริมทะเลณเมืองชายทะเลเล็กๆแห่งหนึ่งมีบ้านร้างเก่าแก่ตั้งอยู่บนหน้าผาสูงบ้านหลังนี้เคยเป็นของครอบครัวหวังผู้เป็นเจ้าของเรือประมงที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแต่ครอบครัวหวังได้หายตัวไปอย่างลึกลับเมื่อหลายสิบปีก่อนบ้านหลังนี้จึงถูกทิ้งร้างและไม่มีใครกล้าเข้าไปเพราะเชื่อกันว่ามีวิญญาณสิงสถิตอยู่ หลี่เจินหนุ่มนักข่าวที่สนใจเรื่องราวลึกลับได้ยินเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับบ้านร้างนี้เขาตัดสินใจที่จะมาสำรวจและทำรายงานเกี่ยวกับบ้านหลังนี้เพื่อเปิดเผยความจริงเขาเดินทางมาถึงเมืองชายทะเลในช่วงบ่ายและเตรียมตัวที่จะเข้าไปสำรวจบ้านร้างในคืนนั้น เมื่อหลี่เจินมาถึงบ้านร้างเขารู้สึกถึงบรรยากาศที่เย็นเยียบและเงียบสงัดตัวบ้านมีลักษณะเก่าแก่และทรุดโทรมหน้าต่างถูกปิดสนิทและมีเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมหลี่เจินเปิดประตูบ้านที่ส่งเสียงดังเอียดอาร์ตและเข้าไปข้างใน ภายในบ้านมีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆและสิ่งของที่ถูกทิ้งไว้ในสภาพเดิมราวกับว่าครอบครัวหวังได้หายตัวไปในทันทีหลี่เจินเดินสำรวจบ้านแต่ละห้องและบันทึกภาพไว้เขาพบกับภาพถ่ายเก่าๆของครอบครัวหวังที่แขวนอยู่บนผนังทุกภาพมีใบหน้าที่ดูเศร้าและหม่นหมอง ขณะที่หลี่เจินสำรวจชั้นล่างเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆและเสียงกระซิบที่ดังมาจากชั้นบนเขาตัดสินใจที่จะขึ้นไปดูเมื่อขึ้นไปถึงชั้นบนเขาพบกับห้องนอนหลายห้องแต่ห้องหนึ่งที่ดูแตกต่างจากห้องอื่นคือห้องนอนใหญ่ที่มีเตียงที่ยังคงปูผ้าห่มไว้ราวกับว่ามีคนเพิ่งใช้งานหลี่เจินรู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ไม่ถูกต้องขณะที่เขากำลังจะออกจากห้องนอนใหญ่เขาเห็นเงาของหญิงสาวที่มีใบหน้าซีดขาวและดวงตาที่ดูเศร้าเธอสวมชุดเก่าแก่และยืนอยู่ที่มุมห้องหลี่เจินพยายามสื่อสารกับเธอแต่เธอหายไปในพริบตา หลี่เจินรู้สึกหวาดกลัวแต่ก็ยังคงสำรวจต่อไปเขาพบกับบันทึกเก่าๆที่ถูกซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้าในบันทึกนั้นมีเรื่องราวของครอบครัวหวังที่เขียนโดยแม่ของครอบครัวเธอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความทุกข์ทรมานและการทรยศที่เกิดขึ้นในครอบครัวเธอเล่าว่าสามีของเธอได้ทำข้อตกลงกับวิญญาณทะเลเพื่อให้ได้มาซึ่งความร่ำรวยแต่ต้องแลกกับการเสียสละลูกชายของพวกเขา คืนหนึ่งหลังจากที่ครอบครัวหวังได้ทำพิธีเสียสละลูกชายสิ่งที่พวกเขาได้กลับมาไม่ใช่ความร่ำรวยแต่เป็นคำสาปที่ทำให้พวกเขาต้องทุกข์ทรมานและหายตัวไปอย่างลึกลับวิญญาณของลูกชายและแม่ของเขายังคงสิงสถิตอยู่ในบ้านนี้เพื่อเฝ้ารอการปลดปล่อยหลี่เจินรู้สึกถึงความเศร้าและความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เขาตัดสินใจที่จะทำพิธีเพื่อปลดปล่อยวิญญาณที่ทุกข์ทรมานขณะที่เขาทำพิธีวิญญาณของหญิงสาวและลูกชายปรากฏขึ้นอีกครั้งพวกเขามองหลี่เจินด้วยความขอบคุณและค่อยๆจางหายไป หลังจากพิธีเสร็จสิ้นบ้านร้างกลับมาเงียบสงบและไม่มีเสียงกระซิบหรือเสียงฝีเท้าอีกต่อไปหลี่เจินออกจากบ้านร้างและรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาเขียนรายงานเกี่ยวกับบ้านร้างนี้และเรื่องราวของครอบครัวหวังเพื่อเปิดเผยความจริงและเป็นการเตือนใจถึงงอความโลภและการทรยศที่สามารถนำมาซึ่งความทุกข์ทรมาน เรื่องราวของหลีเจินกลายเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานต่อไปในเมืองชายทะเลและบ้านร้างริมทะเลกลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนมักมาทำพิธีสักการะเพื่อขอขมาและปลดปล่อยวิญญาณที่ยังคงอยู่ในที่นั้น